ว่ามันถืออุ้มไปแล้ว
ถืออุ้ม
ว่าสามวันนี้มากล้าอุ้มเนาะอาจารย์เนาะ
อืมถือเลขโอ้ยเพิ่นก็ถือถือ ที่หยัง ถือหกสามเลยเนาะ
หกสาม
หกสามครับ
หกสามหกสาม เขาเจ้าก็ว่าโอ้แน่นอน
เลขวิ่งก็ถืออยู่
เลข วิ่งเลข สูตรอมตะนั่นบ่ผิดจักเที่ยเนาะแม่นบ่
ครับสูตรอมตะ
งวดหันเข้าสองตัวหุ่นนี่ล่ะ
ค่ะ
หนึ่งเจ็ดสามแม่นบ่หนึ่งสามเจ็ด
ครับสูตรอมตะหนึ่งสามเจ็ดครับ เลขหลัก
เลขหลัก งวดนี้ก็ ก็ผู้ใหญ่แกนก็เขียนเลขหลักลงไปก่อนเด้อ
ครับ
เลขหลักตัวใด
ผู้ใดก็ซื้อเลขบ่ติดภายในสามตัวนี่บ่ได้เงิน ภายในสามตัวนี่บ่ได้เงินคืองวดว่างหันน่ะงวดว่างหันก็ให้หนึ่งสามเจ็ดเนาะ
หลัก
อืมมาทั้งสองตัวเลย หนึ่งสามเจ็ดมาทั้งสองตัว เลขหลักเด้อเอาจะหนึ่งห้าเจ็ดงวดนี้ เขียนเขียนจากเอ่อหนึ่งห้าเจ็ดเขียนจากหน่อยไปหาหลายก่อนไหมเนาะหนึ่งห้าเจ็ด
ครับผมมีสามตัวนี่ไปซื้อ
แม่น
บ่ได้บ่ได้เงิน
โอ้ยเอาจะเอาไปให้เขาซื้อๆรถ
เงินน่ะ
เออคันซื้อเลขบ่ติดภายในสามตัวนี่เอาข่อยบ่ไปซื้อให้มันเมื่อยดอกว่าสิ
เลขหลัก
อาจารย์นี่มาขี่คุยเห็นเนาะ
มีเลขหลักเด้อพี่น้อง
สูตรอมตะ
บ่บ่แม่นว่าคุยเด้อเพราะว่าย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าได้นะ ว่าแม่นบ่
เลขหลักนี่บ่มีผิดจักเทีย
เออก็ยังว่าปีหนึงบ่ผิดจักเที่ยก็ยังว่า
หนึ่งปีไม่มีผิด
อืมหนึ่งปีไม่มีผิดคันไผซื้อเลขหนึ่งบ่มีหนึ่งมีหามีเจ็ดงวดที่มานี่นะ เว้ย
เอาเงินให้เขาซื้อซะ
เอาเงินให้เขาซื้อๆโลดซื้อเลขบ่มีหนึ่งมีหามีเจ็ดงวดที่มานี่เอาเงินให้เขา
อันนี้เป็นเลขสูตรคำนวณเนาะอาจารย์เนาะ
สูตรคำนวณ สูตรคำนวณกับบ่ผิดจักเที่ยได้ล่ะ เอฟ ซี ก็ได้เฮียอยู่ดอก
จับคู่สามตัวสองตัวครับทีนี้ สามตัวบนมีกี่ชุดครับ
ไอ้จับสองตัวก่อนเอาเอาสองตัวเอาเอาเก้าใส่เด้
บนบ่ครับ
นั่นแหละมาบนล่างเดี๋ยวสิให้สามคู่เท่านั้นแหละจับเอาเก้าใส่เก้าใส่หนึ่งเก้าใส่ห้าเก้าใส่เจ็ดนั่น
เก้าหนึ่งเก้าห้าเก้าเจ็ด
แม่น
เก้าหนึ่งเก้าห้าเก้าเจ็ด
นั่นแหละผู้ใดซื้อเลขบ่ติดนี่บ่ได้เงิน
เก้าหนึ่ง
เอาเก้าใส่
หลักมี
วิ่งเก้าเลยละ
มีเจ็ด
เก้าหนึ่งเก้าห้าเก้าเจ็ดนะคะ
ให้วิ่งเก้านะ
เก้าห้าเก้าเจ็ด
ผู้ใดมีเงินหลายอัดไปเลย
ตัวละแสนตัวละล้านมาครับวิ่งเนี่ย
ไว้วิ่งนี่ก็ว่าบ่ผ่านแล้ว
วิ่งเก้า
เก้ายังไงก็มา
ฮะ
วิ่งบนล้าน
วิ่งเก้าล้านมาครับ
อืม
อาจารย์ครับ วิ่งเก้าล้านเนาะ
เก้าจังไดก็มา
เก้าล้านเก้าจังใดก็มา
เก้าล้านเก้าใดก็มาพี่น้อง
เลขที่ให้ไปนี่คือว่าอั้นหมดเลยจ่ายครึ่งหนึ่ง
เก้า
เฮ็ดจังไดมันเฮ็ดได้จังซี่เนาะ
เก้าหนึ่งเก้าห้าเก้าเจ็ดนี่ไปบนล่างที่อาจารย์
ไปบนล่าง
ครับ
ว่าสิให้ล่างอีกกันล่ะเลยบ่อยากให้อีกมันหน่อยมันหลายมันสิหลายโพด
อันนี้บนมาว่าครับ
เออมันเป็นเลขบนนะ
แล้วก็ล่างต่างหากครับ
ล่างตั้งหากแค่หางก็ได้ตัวอาจารย์คันนี้ล่างน้ำ
ล่างอ่ะ
ครับ
บนไม่เกี่ยวกับล่าง
บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับ อาจารย์สามตัวหางหนึ่งล่าง
ห้าสี่กับหกสี่
ล่าง
เออเป็นล่างห้าสี่หกสี่
ล่างห้าสี่กับหกสี่
ว่อยังครับ
ห้าสี่กับหก
สี่กับ
สี่เลยพี่น้อง
สี่
สายวิ่งสายลูดล่างเอาตัวใดครับ
ล่างอ่ะ
ครับ
ห้าสี่หกสี่แล้วก็ก็สี่ให้วิ่งสี่ตัว
วอสี่เนาะครับเนาะ
เออวิ่งสี่ล่าง
หาสี่
หาสี่หกสี่สี่อยู่หลักหน่วยน่ะ คือสามหลักหน่วยว่างั้นน่ะแปดสามหกสามน่ะสี่อยู่หลักหน่วยเด้องวดนี้ข้างล่าง
วอสี่
สี่หลักหน่วย
โทษน้ำ
พอสี่
ห้าสี่หกสี่
ห้าสี่หกสี่ล่างนะคะ
สามสามตัวบนนี้บ่อาจารย์
โอ้ยเอาสองตัวก็พอละเอาซ้ำมาละ
สองหาง
เอาก็มี
เออมันหลาย
เอาสองชุดบ่ครับ ล่าง
ตัวหางหนึงครับอาจารย์
สามตัวบ่
อาจารย์ห้าห้ามันถือสามตัวดิ
เอาแปดเก้าเจ็ดวงไปที่เก้าเจ็ดเด้อเลียงเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเอาแปดเก้าเจ็ดบ่ได้เอาเลขผู้ใดมาร่วมเด้อนี่ตามสูตรของพระอาจารย์เอง
อาจารย์กว้างล้วน
วงแดงนะครับ
สี่
ห้าสี่หกสี่
ห้าสี่หกสี่
วงแดง
ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบน
แม่น
ล่างวอสีนะครับ ล่างวอสี
บอสี่
ครับ
อัดไปเลยวงกลมให้ที่หกสี่เด้อ
ฮะ
หกสี่กับเก้าเจ็ด
หกสี่กับเก้าเจ็ด
บนเก้าเจ็ดล่างหกสี่
แมน
ก็จะได้ก็ค่ะอัดไปเลยบ่ค่ะ
อัดสุดๆเลยจากเฉลิมพลเลยล่ะ
อัดสุดๆตัวใดค่ะ
วอสี่
อัดสุดๆก็ที่ที่วงกลมให้ละเก้าเจ็ดกับหกสี่
เก้าเจ็ดกับหกสี่
เออ
สามตัวกับตัวเดียวหลอน
ตัวเดียวกับแปดเก้าเจ็ด
บน
บนแลนเก้าล่างกับแลนสี่
ก็มีละ
วิ่งเก้าลาดแล่น
เป็นตามาน้ำกันแท้ครับอาจารย์
ฮะ
เป็นตามาน้ำกันแท้
นี่อย่างมาน้ำกัน
เก้ากับสี่นี่เดี๋ยว
ฮะ มาได้คือกัน
เก้าล่างวิ่งสี่
เก้าสี่ก็ได้
เป็นตามาน้ำกันดีแท้
อืมแต่ว่ามาร์กที่สุดคือเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเด้อมากอย่างแห้งเลย
มากันแห้งเลย
เจ็ดเก้า
แม่น
ชอบที่สุดนะคะ
เพราะว่าเจ็ดนี่ชนยางหลายวิ่งเจ็ดวิ่งเก้าก็ได้เจ็ดก็เก้านี่
หนักที่สุด
หนักที่สุดเลย ซื้อหลาย ๆ ที่สุด จ่ายเครื่องก็ซื้อเครื่องซื้อหลายได้หลาย
ซื้อหลายได้หลายตัวใดค่ะอาจารย์
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
ซื้อหลายได้หลาย
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเม็ดเดียว
จ่ายเครื่องก็ยัง
จ่ายเครื่องก็เอา
จ่ายเครื่องก็เอา
ซื้อหลายได้หลาย
ซื้อหลายได้หลายพี่น้อง จ่ายครึ่งก็เอาเด้อ
ฟังเด้อเลข อาจารย์บ่เคยผิดเด้อสิบอกให้หนึ่งห้าเจ็ดนี่ภายในสามตัวนี่
เลขลักบ่ครับ
อืมหนึ่งห้าเจ็ด
แน่นอน
ครับ
งวดว่างหันหนึ่งสามเจ็ดเด้อมาทั้งสามทั้งเจ็ดแม่นบ่
ค่ะ
เอองวดนี้หนึ่งห้าเจ็ดลังเทียมันก็มาน้ำกันได้เด้อหนึ่งห้าก็ได้
ขอมา
หนึ่งเจ็ดก็ได้ลังเทีย
ทุนหน่วยก็
ทุนหน่อยเก้าเจ็ดเจ็ดเก้ากับสี่หกหกสี่แค่นั้น
บนเก้าเจ็ดล่างหกสี่
แม่น
ล่างวิ่งสี่บนวิ่งเก้า
แม่น
สำหรับคนทุนน้อย
ตาบะเชงสูตร
เก้าสี่มาน้ำกันก็ได้ลังเทียก็มาน้ำกันหกก็เป็นสี่ก็ได้โอ้ยหกเป็นเก้าก็ได้เก้าสี่ก็ได้หกสี่ก็ได้
เอาหกสี่หันหัวน้ำพี่น้อง
อืม กลับหัวให้พร้อม
เป็นเก้าสี่น้ำ
ผู้ใดบ่ซื้อเลข ตามในนี่นะบ่มีโอกาสถือเลขเลยงวด วันที่หนึ่งมีนานี่คันบ่ซื้อเลขในนี่
เอาบานโชว์ เอาไปไว้ใส่หลังสั้นไว้หัวเขาอาจารย์หน่อยปะ ไปอีกครั้ง
ขออนุญาต
สั้นไว้หันละขออนุญาต
มาผิด
เอาว่าพี่มันไกลมันก็เห็นเออนี่
นั่นนะ
ครับ
ถ้าผู้ใดซื้อเลขบ่มีหนึ่งมี ห้ามีเจ็ดนี่บ่ถือเลขงวดนี่
เอา
ยังไงก็ต้องติดห้าหนึ่งเจ็ด
สวัสดีพระอาจารย์
แม่น
บาททั้งนั้นมีบาทเอา แม้นกล้องมันหลายก็
เอาบักโท
ต้องเอาให้ได้
บักทุนบ่มานำเนาะ
นั่นละเอา
เลขตัวเดียวกัน ซื้อได้ซื้ออัดได้อัดเลยเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าไปหาลอตเตอรี่ไปเลย
เป็นอัด
อัดได้เลยเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเม็ดเดียวเลย
จ่ายเครื่องก็เอา
ใจเครื่องก็เอาซื้อหลายได้หลายซื้อหน่อยก็ได้หน่อย
เลขอาจารย์แปลกๆว่างวดนี้
ฮะมันสิ
ปกติของอาจารย์มีศูนย์สูงวดเด้
ฮะ
งวดนี้บ่ติดศูนย์จักตัวเลย
เอาเลขนี่มันบ่ติดนี่เด้เลขนี่นะเลขหนึ่งห้าเจ็ดนี่เลขลักนี่ไม่มี
คำนวณแล้วบ่มีศูนย์
ไม่มีศูนย์
ศูนย์ดับขั้นวางสัน
ข้างล่างนี่ เออว่าไงมันออกศูนย์เจ็ดข้างล่างดับเจ็ด เออข้างบนนี่ ข้างบนนี่หกกับสามก็ดับเก้าเก้าก็มาชนเด่นอีกบัดนี้อาจารย์เลยเรียกเอา เก้าพวกแม่นเก้านี่ดับเด้ข้างบนน่ะ แต่ว่าเด่นชนดับนะ
โอ้ครับ
เก้าถึงชนเลขดับถึงชนเลขเด่นเนี่ยนะอาตมาเลยตัดสินใจว่าเก้า เอาเก้าซะวะเอาเก้ามาใส่
เก่าตรงมากบอก
เออเก้าต้องมา
ค่ะ
มาก็มันสิไปรอดดิเก้าหนึ่ง เก้าห้าเก้าเจ็ดนั่นเลขหลักมันมีซับนี่หนึ่งห้าเจ็ดนี่สามตัวนี่ ต้องมา
เก้าห้าเก้าเจ็ด
ภายในสองตัวงวดที่แล้วอ่ะ หนึ่งสามเจ็ดนั่นน่ะ ก็มี เอฟ ซี โทรมาเอาเลขหลักหลายอยู่เด้หนึ่งสามเจ็ดงวดบางหันน่ะขอเพิ่นว่าขอ ขอเลขหลักแม่นอีหยังอาจารย์ว่าท่าน หนึ่งสามเจ็ด อืม เราไปจับใส่เลขเราแล้วว่ะเราก็ถือจ่อยแล้ว อืม นี่ล่ะผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็คือผู้โชคดี
โอเค
ค่ะ
ครับ
ให้เห็น
อืม
ม้วนเดียวจบ
ให้เห็นคลิปนี้คือผู้โชคดีนะคร
ม้วนเดียวจบบ่มี เดี๋ยัวใกล้ๆมือจังไปหาได้มีเลขนี้มีฝันก็จังไปไหม
บ
ครับ
ค่ะ
มามาเอามาเอาไหมหาได้ฝันตรงกันก็สิได้บอก เอฟ ซี นำหลายๆ
เลขเสียกที่อาจารย์เลขเสียก
งวดนี้ไผบ่ซื้อบ่ได้เงิน
<laughs> บ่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 ตัดออกรถเศร้าเศร้าเศร้า
เศร้า เศร้าเศร้าเลยติ
เศร้าเศร้ามันสู่เลขคำนวณอาจารย์บ่ได้ดอกเลขเสียก
เก้าเจ็ด แปดเก้าเจ็ดนะคะเอฟ ซี ตัวเน้นๆนะคะ
ครับอ่ะพี่น้อง
อืมสู่เลขคำนวณบ่ได้
ล่างวิ่งสี่เน้นๆหกสี่สี่หกนะคะพี่น้อง
อีหลี อืม
ไผบ่ซื้อในนี่ คือบ่ได้เงินว่าซั่น
ฮะ
ไผบ่ซื้อในนี่บ่ได้เงินนะคะอาจารย์
แม่นผู้ใดบ่ซื้อเลขในนี่บ่ถูกบ่ได้เงิน
ตัวไหนครับซื้อพอซื้อในนี่บ่ได้เงินครับตัวไหนครับอาจารย์
ก็เก้าเจ็ดเก้าหกสี่นี่แหล้ว
ให้บ่ซื้ออยู่ไหนเนี่ยอยู่ในกระดานนี่นะ
แม่นภายในกระดานนี่นะรวมหมดแล้วนี่คันบ่ซื้อแม่
ให้บ่ซื้ออยู่ในนี่บ่ได้เงิน
แม่นบ่ได้เงินอีหลี
อัดได้เป็นอัดตัวไหนครับอาจารย์
อันใดเป็นอันคือเก้าเจ็ด เจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
แม่น
อัดได้อัดเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
อืม
บน
บน
ล่างเนี่ยอาจารย์
บนก็ล่างก็หกสี่นี่แหล้ว
หกสี่สี่หก
เออ
เก้าสี่ก็ได้
สี่สิอยู่หลักหน่วยเด้อ
ครับ
ห้ามกลับซื้อตรงๆเลยหาสี่หกสี่เจ็ดสี่ก็ได้
ครับ
เออไล่ซื้อห้ามกลับเอาเอาสี่ไว้หลักหน่วย
ห้ามครับ
บ่ต้องกลับเลยซื้อเลข
เป็นยังครับ
กลับมันเปลียงเงิน
กลับมันเสียเงิน
เอาตรงๆ
เดี๋ยวซื้อเอา
เอามาอัด
เลยว่าเถอะ
ตรงๆเลยหาสี่หกสี่เจ็ดสี่ก็ได้
อัดตรงๆหนักๆเลย
เพิ่นบอกเอาตรงๆนะครับผม
ไล่เลยเลยหา